ต่อมานี่นะคือเป็นเรื่องของต้นกล้วยครับ อย่างแรกเลยนะผม คือนี่นะคือเป็นต้นกล้วยในบ้านผมอะผมดูตามพื้นที่ตรงนี้ได้ ฮึบ ว้าว แต่คือทุกคนรู้ไหมผมว่านี่คือสิ่งน่ารู้เกี่ยวกับกล้วยนะผมอย่างแรกเลยนะผมลำต้นตรงนี้ของกล้วยนะผมมันคือกาบใบความจริงนะ และมันก็จะมีสีขาวๆอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าหยวกกล้วย อันที่สองเป็นเหง้าครับผมเหง้านะ เหง้านะคือเป็นลำต้นจริงของกล้วยนะผมสามรากกล้วย ผมไม่มีภาพ ขอโทษทีครับ ไม่มีภาพให้ดู โอเคสี่ใบกล้วยผมพวกนี้อีกเรียกอีกชื่อว่าใบตอง อย่างที่ห้านี้เลยนะคือหวีกล้วยนะผม อย่างที่หกหัวปลี นั่นคือผมไม่เห็นแล้วนะ ผมไม่เห็นนะครับผม ผมไม่มีภาพให้ไป search ว่าหัวปลีใน Google หรือ Safari มันจะขึ้นนะผมหรือเว็บไซต์หรือ แล้วมันก็มีสองดอกเลย ประเภทที่หนึ่งนะผมนั่นก็คือเป็นประเภทของดอกที่มันเป็นดอกเพศผู้นะคือหัวปลีดอกเพศเมียนั่นก็คือเป็นสิ่งที่จะพัฒนาไปเป็นผล นะผมส่วนการสุกของกล้วยนะผมส่วนใหญ่นะ อันนี้วงเล็บส่วนใหญ่นะผม ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ กล้วยมันจะใช้เวลาสุกค่อนข้างนานอยู่ นั้นผมแนะนำให้คุณไปบ่มกับควันไฟ มันจะทำให้สุกเร็วขึ้นนะผม